ดับดับไม่เอาไม่เอางั้นโอเคงั้นก็ขอแก้ตัวใหม่นะครับโอเค ช่วงบ่ายนี้นะครับก็คือจะลองมาเสนอนะครับแนวคิดหรือไอเดียบางอย่างที่บางคนเนี่ยมีคำถามเสมอว่า เอ๊ะสมมุติว่าเรามีข้อมูลข้อมูลหนึ่งสร้างฟังก์ชันขึ้นมาทางคณิตศาสตร์เป็นเชิงเส้นเป็น polynomial เป็นอะไรก็ตามแต่ถามว่าไอ้นั่นน่ะใช้ได้ไหม ฟังก์ชันนั้นน่ะที่เราสร้างมามันใช้งานได้ไหมนะครับก็เลยมีคำถามต่อนะครับว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีวิธีการตรวจสอบไหมล่ะว่าฟังก์ชันที่เราสร้างมาจากข้อมูลสักชุดหนึ่งเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ไหมนะครับก็เป็นที่มาของการทดสอบความถูกต้องของฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับโดยวิธี cross validation technique นะครับตรงนี้จะเป็นวิธีที่ยอมรับกันในหลาย ๆ paper เลยนะครับ คือเดี๋ยวจะบอกให้ฟังก่อนว่าคำว่า cross validation เนี่ยหมายความว่าเขามีชุดข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแล้วเขาก็ขี้เกียจหาข้อมูลอื่นเขาก็ใช้ชุดข้อมูลนั้นน่ะเป็นตัวทดสอบ นะครับโอเคเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างCross validation นะครับก็คือการ ทดสอบนะครับความถูกต้องของโมเดลทางคณิตศาสตร์เนี่ยโดยการแบ่งกลุ่มของข้อมูลที่เราทำเป็นฟังก์ชันแล้วเนี่ย เป็น2ชุดก็คือ train กับ test นะครับคราวนี้จะมาดูว่ามันมีหลายหลายวิธีมากๆที่ในการแยก2ตัวนี้นะครับลองดูนะครับลองดู เป้าหมายก่อนนะครับเป้าหมายก็อะไรก็คืออันที่1นะครับก็คือ การทดสอบความถูกต้องของโมเดลที่เราทำแล้วเนี่ยว่า มันถูกต้องแค่ไหนแล้วก็มีความเชื่อมั่นมากแค่ไหนในการที่จะเอาไปใช้งานต่อหรืออันที่2ก็คือเปรียบเทียบนะครับสมมุติว่าเรามีอยู่2โมเดลมี2ฟังก์ชันแล้วเรารู้ไงว่าไอ้2ฟังก์ชันเนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชันไหน ในการ แก้ไขปัญหาต่อไปนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบก็ได้นะครับตัวนี้ ก็ performance estimate นะครับก็จะมีหลากหลายมากมายนะครับก็คืออย่างเช่นในเทอมของ accuracy ความถูกต้องนะครับหรือ ความแม่นยำหรือ ความคลาดเคลื่อนนะครับหรือความผิดพลาดนั่นเองอาจจะแบบดูในรูปของ RMSE หรือ root mean square error นะครับหรือว่า mean square error อะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็ไปดูจาก paper เอาหลายๆ paper มีนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือ เป็น วิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกโมเดลไหน นะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย วิธี RSM เนี่ยนะครับก็ สมมุติว่าเราทำฟังก์ชันขึ้นมาจาก RSM method นี้นะครับแล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะโมเดลที่เราสร้างมาสมมติว่าสร้างมา10โมเดลเนี่ยเราจะใช้โมเดลไหนเราก็ต้องใช้วิธีการ cross validate นะครับในการช่วย นี่3ก็คือ ตัวนี้นะครับก็คือการ learning machine นะครับหรือว่า การฝึกสอนระบบคอมพิวเตอร์ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่ของคุณชื่ออะไรนะที่พลอยอ่ะ เขาชื่ออะไรที่จริงอ่ะ
อันมนฤดีนฤมล่นฤมล
ที present bioinformatics อะครับเขาก็ present ออกมาเยอะแยะหมดเลย ก็จะมีหลากหลายโมเดลถูกไหมคราวนี้เนี่ยเขาก็ต้องมา validate ก่อนว่าเอ๊ะโมเดลไหนของเขาใช้งานได้ อาจจะเป็นเนี่ยบางทีจะใช้ neural network ในการ หาโมเดลขึ้นมาก่อน แล้วก็มาดูว่าโมเดลนั้นน่ะใช้งานได้ไหมนะครับ คราวนี้วิธีการเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ ที่ รวบรวมมาก็คือมี 5 วิธีการนะครับ อันที่ 1 ก็คือ resubstitution นะครับ อันนี้พี่ขอทับศัพท์ไปเลยนะครับ ที่ 2 คือ hold out อันที่ 3 คือ k-fold ที่ 4 คือ repeated k-fold และที่ 5 คือ leave one out นะครับ มาดูทีละอันนะครับ วิธีนี้วิธีแรกเลย resubstitute นะครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับ ก็คือสมมุติว่าเรามีข้อมูล 1 ข้อมูลนะครับ สร้างฟังก์ชันแล้ว เราก็เอาทุกข้อมูลนั้นนะใส่เข้าไปในฟังก์ชัน แล้วก็ดูซิว่าผลที่ออกมาแล้วเนี่ย มันมี error หรือว่าความถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยง่ายตรงนี้ง่ายนะครับ แต่ทุกวิธีเนี่ยจะมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ ที่สอง hold out นะครับ hold out เนี่ย ก็ยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คือแบ่งชุดข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ ออกเป็น 2 อัน เป็น train กับเป็น test โดยทั่วๆไปเนี่ย เราจะต้องให้ชุดข้อมูลที่ฝึกสอนเนี่ยนะครับ เป็นชุดฝึกเนี่ยมากกว่าชุดที่ test นะครับ โดยทั่วๆไปเลยนะครับ คือไม่งั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีชุดข้อมูล ในการฝึกสอนน้อยกว่า test เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าไอชุดฝึกสอนนั้นน่ะมันจะ accurate แค่ไหน ถูกไหมเราก็ต้องทำให้ชุดของการฝึกสอน เอ้ยชุดของการฝึกสอนเนี่ยมากกว่านะครับ ชุด train เนี่ยนะครับ มากกว่าเสมอ อ่ะอันที่สามที่สามนะครับ ก็คือ K-fold K-fold เนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย เราจะ กำหนดให้ ค่า K เนี่ยมีค่าสูงๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า K มันคืออะไรนะครับ ก็ในหลายๆ paper เนี่ย K จะมีค่าประมาณ 5 หรือ 10 นะครับ ที่แนะนำกันนะครับ เขาก็จะเรียกว่า five fold cross validation technique หรือ ten fold cross validation technique นะครับ ตรงนี้ไปหาอ่านจาก paper ได้นะเยอะแยะเลย อ่ะลองดู concept นะครับ สมมุติว่าเรามี Data อยู่ n data นะครับ เราก็ แยกมาเลย เป็น K group นะครับ สมมุติว่า ตัวนี้นะครับอ่ะทั้งหมดเนี่ยมี n เนี่ยอยู่ 18 อัน แล้วเรากำหนดว่า k เนี่ยคือ 3 ดังนั้นเนี่ยเราจะแบ่งข้อมูลจริงๆอ่ะได้ 3 กลุ่ม ถูกไหมครับ ได้ 3 กลุ่มก็คือมีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะครับ โดยที่สมาชิกของแต่ละกลุ่มก็คือ 6 โอเคไหมครับ อันนี้คือ 3 กลุ่ม k เป็น 3 นะครับ ตรงนี้กำหนด k เป็น 3 ถ้าเกิดว่าเรากำหนด k เป็น 10 ก็อาจจะประมาณสักได้ 10 กลุ่มใช่ไหมถูกไหม10 กลุ่ม ถูกไหมครับ ก็อาจจะแบบว่ากลุ่มหนึ่งแค่มีสมาชิกอาจจะแค่2ตัว 1.8 ตัว ถูกไหมครับก็เอา10หาร ถูกไหมครับ แสดงว่าในกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีสมาชิกอยู่ 2 ตัวประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ อ่ะคราวนี้ก็ ในเมื่อมี 3 กลุ่มนะครับ มี 3 กลุ่มและมีแดง มีน้ำเงิน มีเหลืองนะครับ เวลาวิธีการทดสอบเราก็บอกว่าถ้างั้นขั้นแรกเลย เรากำหนดให้แดงเนี่ยนะครับ เป็นตัว test สีอื่นเป็นตัว train หมดเลย นะครับ อย่างเงี้ย สีแดงนะครับ เป็นตัว test นอกนั้นสีอื่นนะ train เกลี้ยงเลยนะครับ โอเคไหมครับ ตัว train จะต้องมากกว่าตัว test เสมอนะครับ อ่ะคราวนี้มารอบที่ 2 รอบที่ 2 เรากำหนดให้สีน้ำเงินนะครับ เป็นตัว test สีอื่นก็เป็นตัว train รอบที่ 3 สลับกันให้สีเหลืองเป็นตัว test นอกนั้นก็เป็นตัว train เสมอนะครับ อันนี้เรียกว่า three fold นะครับ คือเรากำหนด k เป็น 3 โอเคไหมครับ อ่ะคราวนี้วิธีที่ 4 นะครับ ก็คือ repeated k fold นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยลด error เวลาที่เรา random นะครับ อย่าลืมเสมอว่าวิธีการที่เราแยกเป็น กลุ่มทดสอบกับกลุ่มทดลองเนี่ยก็คือ train and test เนี่ยนะครับ เราจะ random ข้อมูล ดังนั้นเนี่ยตัว repeated เนี่ย มันจะช่วยลด bias ในการเลือกนะครับ เราก็โอเคงั้นเราก็เพิ่มรอบไปจากแทนที่อันก่อนเนี่ยนะครับ เราแค่ทำแค่ครั้งเดียว เราแค่ split ครั้งเดียว โอเคไหมครับ แต่ repeated เนี่ยเรา split เป็นร้อยรอบเป็นพันรอบเลย ลด error ลด bias ของการ random ข้อมูลนะครับ ตัวนี้ อ่ะคราวนี้วิธีสุดท้ายก็คือ leave one out leave one out ก็คือวิธีที่ดึงเอาหนึ่งตัวเป็นตัว test นอกนั้น train หมด นะครับ ในเมื่อชื่อมันบอกแล้วว่า leave one out คือดึงออกมาหนึ่งตัวเท่านั้น แล้วก็ทุกตัว train ออกมาหมดเลย แล้วก็หมุนรอบ หมุนรอบเท่ากับจำนวน n data นะครับ อ่ะดูวิธี เอ้ยดูการ compare นะครับว่าแต่ละอันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ อย่างตัวนี้ตัวแรกคือ resubstitute เนี่ยนะครับก็คือ ข้อดีคือ simple ง่ายๆ แทนค่าไปเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือ overfit นะครับ ส่วน hold out เนี่ยนะครับก็คือ ข้อดีก็คือเขาบอกว่าไม่ขึ้นอยู่กับตัว train กับตัว test นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ large variance หมายความว่ามีความแปรปรวนเยอะนะครับ ความแปรปรวนของการทำนายค่าสูง ส่วน K-fold เนี่ยนะครับ ข้อดีมีข้อดีมีความถูกต้องนะครับ มีความถูกต้อง แต่ข้อเสียก็จะมีการ overlap ของ Data และยิ่งแบบเป็น repeated โอเค ข้อ ความถูกต้องมากขึ้น แต่ข้อเสีย overlap มากขึ้นอีกนะครับ ส่วน leave one out เนี่ยเขาบอกว่าโอเค ทุกตัวมันเป็นตัว test ใช่ป่ะ มันเป็นตัว test ถูกไหมครับ มีอันเดียวที่ออกมา นอกนั้นเป็นตัว train นั่นก็บอกว่าทั้งนั้นคือลด bias unbias เลยนะครับ แล้วก็ ข้อเสียเนี่ยก็คือvery large variance นะครับ ก็คือ มันค่อนข้างจะแปรปรวนเยอะนะครับ ใน MATLAB นะครับ ก็จะมีนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโค้ดสำหรับการ generate นะครับออกมา ถ้าเกิดว่าคนไหนใช้ MATLAB เป็นนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ซึ่งก็เร็วมาก ก็ไม่ได้แบบว่าเราไม่ต้องมานั่ง generate ออกมาเองนะครับ นี่ก็จะมีตัว tool ช่วยเรานะครับ จบแล้วครับ เรียบร้อยครับ มีคำถามไหมครับ?